เจ๊กจีล,ลูกจ๊กจีจกจีจ๊กจีกเช้ีตัวกันเล็กเฮ้ยหุ่นอะไระ่ะนะ่ะหนอนนะ้องคนน้่งน้ยนี่ไหมนะเฮ้ยเฮ้ย โอ้เก่ 9, าความหมดละสตัวที่ทำเสเศษาวที่สิานี้อะไรโลกส่นุ่ละนั่าร์เรื่องทอยน้โดยออฟนักลนั่ฟูทุกตัวนะครับตอนนี้อายุประมาณ2เดือนละครับอันนี้ก็อย่างฟูนะครับ มีขนาดไม่ full แล้วครับเล่มดำมีโตขึ้นที่สีอ่อนแล้วก็เพื่อนนะครับไปไหนละตอนนี้นีน่รออยู่น้ำเอามากินน้ำกันที่เราลูกมากินน้ำแล้วมาแล้วลก,กินน้ำแล้ว,ว,นนวอ๋อปี๊ดอีกแล้วกินน้ำแล้วกินน้ำนี่แหละกินน้ำแล้วนี่น้ำอยู่นี่ลูก อันาาานี้นี้อันนี <sh calm mycket> <estate> <sc> ้อ่าปลามาไว้นี่กินน้ำมานี่ไกินน้ำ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 อ่ะกินน้ำเร็วน้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่